ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีปั๊มตัวใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งเพลาลอยนะครับ 2 นิ้ว ของ Interport นะครับ ตัวใหม่ ซีรีส์ใหม่นะครับ ก็ตัวนี้สเปคปั๊มนะครับ เป็น ท่อดูด 2 นิ้ว ท่อออก 2 นิ้วนะครับ ดูดได้ ลึก 8 เมตรนะครับ แนะนำที่ 4 เมตรเนาะ แล้วก็ส่งได้ 13 เมตรนะครับผม อันนี้เป็นคู่มือของปั๊มเนาะ อันนี้คู่มือของปั๊มก็ซีรีส์นี้นะครับผมรุ่น 800 วัตต์เนาะใช้ได้ 48 ถึง 96 โวลต์นะครับ อัตราการไหลของน้ำได้ประมาณ 20,000 ถึง 25,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานเนาะมีวิธีการต่อก็จะ ต่อมีท่อดูดนะครับ อาจจะมีตัวบอลวาล์วสำหรับ กรองน้ำนะครับ แล้วก็มีท่อน้ำออก 2 นิ้วเนาะวิธีการต่อแผงก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้เป็นการต่ออนุกรม เริ่มต้นที่ 2 แผงนะครับ ก็คือเอาบวกต่อลบตามคู่มือเนาะบวกต่อลบ เสร็จแล้วก็จะเอาสายทั้งหมดเนี่ยต่อเข้ามาที่ปั๊มน้ำได้เลยเนาะ นี่เป็นคู่มือนะครับจะติดตั้ง ติดไปที่กล่อง โอเค คราวนี้เรามาดูตัวอุปกรณ์กันต่อ นะครับ ก็หลักๆแล้วตัวปั๊มเนี่ย มันก็จะมี สายไฟ 2 เส้นนะครับผมสีดำแดง บวกลบเนาะ ขั้วบวกขั้วลบจ่ายไฟตั้งแต่ 48 จนถึง 96 โวลต์นะครับผม แล้วก็ สายที่จำเป็นเนาะก็คือสายที่มาจากแผงเนาะครับ ก็คือเข้าหัว MC4 แบบนี้ไว้ สีดำแดงเหมือนกันเนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สายไฟที่ไปเปิดไว้เนาะ สีดำแดงเหมือนกันเนาะ อุปกรณ์ที่จำเป็นอีกอันหนึ่งก็คือตัวเบรกเกอร์ DC เนาะ หรืออาจจะเป็นพวก เบรกเกอร์ หรือสะพานไฟอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้สำหรับ เปิดปิดเนาะ วิธีการต่อใช้งานก็คือ เอา ด้านบวกด้านลบต่อเข้าไปด้านท้ายอย่างนี้นะครับ สลับก็ได้เนาะส่วนแผง ไฟที่มาจากแผงก็คือเข้าด้านบน นะครับ ก็ให้มันสีตรงกัน นะครับผม ก็ง่ายๆเบรกเกอร์ DC เวลาเราซื้อมา มันจะไม่สามารถยึดเข้าไปกับผนัง หรือว่าแผ่นไม้อะไรได้เลยเนาะมันจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ เสริม โดยทั่วไปแล้วเขาจะใช้เป็นรางปีกนกนะครับ ก็อาจจะต้องขอซื้อเข้ามานะครับ แบ่งให้เขาตัดมามันเป็นเส้นยาวๆ แบบนี้เนาะแล้วก็ตัด แล้วก็ยึดเข้าไป แล้วก็เบรกเกอร์ติดเข้าไปนะครับ แบบนี้ก็จะใช้ได้ก็เปิดปิดเหมือนกันเนาะ แล้วก็สายจากแผงก็เข้าไป แล้วก็หมุนอะไรให้แน่นนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งเนาะถ้าเราหารางไม่ได้เนาะก็ไปหาซื้อเป็น กล่อง DC Breaker นะครับ จะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็นกล่องพลาสติกกันน้ำเนาะ เวลาใช้แล้วก็เปิดฝาด้านหน้าออก ด้านในมันก็จะเป็นรางปีกนก แล้วก็เอาเบรกเกอร์ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อก พอล็อกเสร็จแล้วก็เจาะด้านบนมันจะมีที่เจาะเนาะ ด้านล่างมีที่เจาะ เอาสายไฟเข้า เสร็จแล้วก็ปิดฝา มันก็จะเป็นฝาแบบ ปิดฝาเข้าไป นะครับ เวลาใช้งานก็เปิดฝาออกมาแล้วก็เปิดปิด เปิดปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก็กันน้ำได้นะครับผม ก็ส่วนวิธีการ ต่อใช้งานกับเทส เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับผม โอเคครับผม ครับ คราวนี้เรามาถึงขั้นตอนการต่อใช้งานนะครับ แผงที่เราใช้เป็นแผงโพลีนะครับ 2 แผง วิธีการต่อก็คือต่ออนุกรมนะครับ โดยใช้ขั้วบวก โดย เอาขั้วบวก ต่อกับขั้วลบนะครับ ระหว่างแผง 1 กับแผง 2 แล้วก็เหลืออีก ปลายด้านหนึ่งเนาะ ก็คือเอาสายสีดำแดง จากสายที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาต่อเข้าไป เสร็จแล้วเราไปดูต่อที่ตัวปั๊มนะครับ ที่ตัวปั๊ม พอเรา ได้สายไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เนาะ แล้วก็เข้าตัวเบรกเกอร์นะครับผม แล้วไปอีกด้านหนึ่งที่ต่อไปปั๊มก็ ต่อให้ขั้วตรงกันนะครับผม สีดำสีแดงให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับผม พอเสร็จแล้ว ท่อน้ำดูดนะครับ ก็ต่อเข้าไปให้เรียบร้อย อันนี้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ต่อเสร็จแล้วแล้วก็คือกรอกน้ำ ที่ตัว ที่บริเวณจุดหัวปั๊มนะครับ ตรงบริเวณกรอกน้ำ กรอกน้ำให้เต็มนะ พอกรอกน้ำให้เต็ม แล้วก็เปิด เบรกเกอร์เพื่อให้เครื่องทำงานได้เลยนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วก็รอสักพักหนึ่งให้เครื่องเริ่มทำงานก่อนนะครับ พอรอบของเครื่องหรือกำลังงานของเครื่องทำงานได้เต็มที่น้ำก็จะออก ได้เต็มท่อนะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม